ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนหาโทเค็นแล้วก็แจก skin ปืนฟรีๆด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะอยากได้เพชรฟรีๆนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้มีแจกแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆพี่มีแจกให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จับประไม้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่มีแจกให้นะครับวงน้องเราก็อย่าลืมนะครับวงน้องทุกๆสัปดาห์นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับวงน้องพี่มีกิจกรรมโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรเคยขออะไรมากนะครับเนาะวันนี้สามารถโหวตได้เลยนะครับวงน้องเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปอ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์มาแล้วนะครับเนาะว่าทุกคนอยากได้อะไร เอฟ ซี อยากได้อะไรนะครับเนาะพี่ไปอ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวงน้องมีคลิปถึง หมื่นห้าพัน เยอะมากนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าวันพรุ่งนี้นะครับวงน้องพี่จะมาแจกพร้อมกันเลยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับวงน้องวันพรุ่งนี้สามารถเข้ามารับกันได้เลยนะครับเนาะพี่จะเป็นการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับวงน้องพี่จะสุ่มคอมเมนต์แจกวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะใครคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ด้วยนะครับวงน้องเพราะว่าวันพรุ่งนี้พี่จะสุ่มจากคลิปนี้นะครับเนาะคอมเมนต์เพื่อไปแจกวันพรุ่งนี้นะครับวงน้องเออก็จับประไม้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเนาะก็พลาดไม่ได้เลยนะครับวงน้องก็มีคนขอมาเยอะมากนะครับเนาะสำหรับหมายเลขหนึ่งนะครับวงน้องพี่ไปอ่านทุกคอมเมนต์มาแล้วนะครับเนาะก็คือมีคนขอมาแทบทุกคลิปเลยนะครับเนาะว่าอยากให้พี่แจกลูกซองควงสีม่วงหน่อยนะครับวงน้องก็จัดไปเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ลูกซองควงสีม่วงตัวนี้นะครับวงน้องก็โหวตมาได้เลยนะครับเนาะก็อยู่หมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับวงน้องก็พิมพ์คำว่าลูกซองก็ได้นะครับเนาะพิมพ์สั้นๆก็ได้นะครับวงน้องก็ถือว่าพี่จะแจกให้ละกันนะครับเนาะก็คือจะแจกพร้อมบัตรกาลีน่าละกันนะครับเนาะสองร้อยบาทเองนะครับวงน้องถ้าใครอยากได้วันพรุ่งนี้สามารถเข้ามารับกันได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องหมายเลขหนึ่งเป็นทางด้านของลูกซองควงสีม่วงตัวนี้นะครับเนาะถ้าใครคอมเมนต์มาขออะไรมานะครับวงน้องก็โหวตใส่ได้เต็มที่เลยนะครับเนาะก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์นะครับเนาะสามารถส่วนพี่ส่วนน้องนะครับเนาะหรือว่ามีหลาย ไอ ดี นะครับวงน้องก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเนาะหรือว่าแชร์คลิปพี่นะครับไปหน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับเนาะแล้วก็บอกเขานะครับเนาะว่ามาโหวตหมายเลขหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็สามารถทำได้นะครับเนาะพี่ไม่ห้ามอยู่แล้วนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือสรุปแล้วนะครับวงน้องสัปดาห์นี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับวงน้องให้พิมพ์คำว่าลูกซองมาได้เลยนะครับเนาะพิมพ์สั้นๆมาได้เลยนะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็วันพรุ่งนี้ตอนสิบโมงเช้าเข้ามารับกันได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ หมายเลขสองนะครับน้องๆก็ไม่แพ้กันนะครับน้องก็คือมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ เอ เค ถาวรตัวนี้นะครับน้องก็คือเป็น เอ เค Dragon ขาวตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆพิมพ์คำว่า เอ เค มาได้เลยนะครับเนาะหรือว่าหมายเลขสองก็ได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะครับน้องๆก็บอกแล้วนะครับเนาะว่าอย่าคอมเมนต์เยอะนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ตามด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกด้วยนะครับเนาะในคลิปนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ เอ เค Dragon ตัวนี้นะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้นะครับน้องๆเพียงแต่น้องโหวตได้เลยนะครับเนาะหมายเลขหนึ่งเป็นทางด้านของลูกซองหมายเลขสองเป็นทางด้านของ เอ เค นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็มีสอง skin ปืนให้เลือกนะครับเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้ตอนสี่โมงเช้านะครับน้องๆก็สามารถเข้ามารับของกันได้เลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาสอนรับนะครับน้องๆก็คือสอนหานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้หานะครับเนาะเพื่อไปแลก skin ปืนถาวรนะครับน้องๆก็มีพามาร์นะครับเนาะมี เอ็ม หกสิบ นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนไม่ใช่ เอ็ม หกสิบ เชียวก็คือ พี เก้าสิบ นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของลูกซองเก่าด้วยนะครับน้องๆก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของชุดอาหมวยตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ชุดอาหมวยก็จะกลับมาด้วยนะครับน้องๆก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับเนาะเราก็จะมีกล่องแจกฟรีด้วยนะครับน้องๆก็คือกล่องตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกฟรีๆด้วยนะครับน้องๆในกล่องนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดด้วยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดอาหมวยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆ skin ระเบิดนะครับเนาะ skin กระเป๋า skin สเก็ตบอร์ดนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตรุษจีนเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนใดนะครับที่มีเสื้อซ่าสายเจนะครับน้องๆก็สามารถเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับเนาะไม่มีก็สามารถเล่นได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะที่กิจกรรมตัวนี้ต้องมีหลักๆเลยนะครับน้องๆต้องมีโทเค็นตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆสามารถหาได้นะครับเนาะวันหนึ่งสามารถหาได้ห้าโทเค็นเท่านั้นนะครับน้องๆไม่รวมตาม map นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือสามารถหาได้นะครับเนาะ login เข้ามาเล่นให้ครบเวลานะครับเนาะเราก็สังหารศัตรูให้ได้นะครับน้องๆเราก็ถ้าถามว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับน้องๆก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกสุดได้ฟรีๆนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะของที่เราจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆอันนี้ไม่ใช่โทเค็นที่จะแลกได้นะครับเนาะอันนี้เราสามารถเลือกได้หนึ่งอันเลยนะครับน้องๆก็คือเราอยากเลือกอะไรก็ได้นะครับเนาะหนึ่ง ไอ ดี สามารถเลือกได้หนึ่งอันเท่านั้นนะครับน้องๆก็มีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายแล้วก็ skin ปืนลูกซองนะครับเนาะพี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับน้องๆก็คงอยากได้ skin ปืนลูกซองแน่นอนนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับน้องๆก็สวยมากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆก็สามารถแลกได้เลยนะครับเนาะหรือว่า รับได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ก็ยังงงนะครับเนาะ stat ของมันนะครับวงน้องก็คือเพิ่มระยะลดแม่นยำแล้วก็เจาะเกราะนะครับเนาะจะเพิ่มมาทำไมนะครับวงน้องก็คือเพิ่มระยะมาแล้วยิงไม่โดนนะครับวงน้องเพราะว่าลดแม่นยำนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่ยิงได้ไกลขึ้นนะครับเนาะก็ดีนะครับวงน้อง skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันมีเจาะเกราะนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกราะแตกโคตรเร็วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือสามารถรับได้จริงๆนะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า วันเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องหนึ่ง ไอ ดี สามารถเลือกได้หนึ่งอันเท่านั้นนะครับเนาะอย่าว่าพี่ไม่บอกนะครับวงน้องส่วนโทเค็นนะครับเนาะก็คือจะสามารถแลกสุดได้นะครับโทเค็นก็จะมีสองจุดนะครับวงน้องก็คือจุดแรกก็เป็นการทำภารกิจเพื่อมารับนะครับเนาะจุดที่สองนะครับวงน้องเล่นโหมด สี่ วี สี่ แล้วก็จบนะครับเนาะก็จะได้รับเกมละสองอันนะครับวงน้องหรือว่าเกมละสองโทเค็นนะครับเนาะสำหรับโทเค็นที่ทุกคนต้องได้หานะครับวงน้องเพื่อมาแลกสุดฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องวันนี้พี่มาสอนหาแล้วนะครับเนาะว่าโทเค็นสามารถหาได้ยังไงนะครับเนาะเราก็ของรางวัลนะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับวงน้องก็ตามนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของซุดนะครับวงน้อง skin ปืนถาวรนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของซุดอาหมวยตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนที่เราจะได้ฟรีๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสิ่งที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับวงน้องไม่ใช่ว่าจะมีแต่สายฟรีนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายเติมก็มีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ท่าทางนะครับเนาะหรือว่าคนไหนที่แบบว่าอกหักนะครับวงน้องก็คือสาวไม่รักนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้อัปเดตท่าทางตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็คือเป็นท่าทางเสียใจนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับท่าทางนะครับวงน้องเรามารับของฟรีๆก่อนเลยนะครับเนาะก็คือวันนี้สามารถรับบัตรเปลี่ยนชื่อได้แล้วนะครับวงน้องตามที่พี่อัดคลิปนะครับเนาะยังไม่สามารถรับได้นะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะก็จะสามารถรับได้แล้วนะครับวงน้องในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะก็เข้าไปรับกันด้วยละกันนะครับวงน้องก็หนึ่งใบนะครับเนาะกับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเสียใจมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นท่าทางอกหักนะครับเนาะก็คือหัวใจแตกสลายนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือหัวใจแตกสลายนะครับวงน้องพี่นึกถึงเสียงซาวเดอร์เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเขาฮิตใน TikTok ในตอนนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะกับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะแล้วก็เท่มากเลยนะครับเนาะกับท่าทางหัวใจแตกสลายตัวนี้นะครับวงน้องก็กล่องหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับเนาะให้เราสุ่มหาโทเค็นแล้วก็สามารถไปแลกได้เลยนะครับเนาะกับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากุจินนี้นะครับเนาะสามารถรับของฟรีๆได้เยอะมากนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดอาหมวยนะครับวงน้อง skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะของฟรีเยอะมากนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือ skin ปืนนะครับเราได้ถาวรได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มีแจกให้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เนี่ยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับเนาะว่าอยากได้หมายเลขอะไรนะครับน้องๆแล้วก็ตามด้วย ยู ไอ ดี ตัวเองด้วยนะครับเนาะพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกเนี่ยนะครับน้องๆก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับเนาะแจกจัดหนักจัดเต็มนะครับน้องๆแจกทั้ง skin ปืนแจกทั้งเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมของพี่ได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับน้องๆควักกระเป๋าตังค์ตัวเองเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะครับน้องๆหรือว่าตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย